ไก่ยัดใส่กุ้งนะครับกุ้งที่ผัด สวัสดีครับสวัสดีก็วันนี้ก็ อีกวันนะครับพอดีแฟนก็ไปทำงานก็ ผมก็ได้โอกาสเข้าครัว เข้าครัววันนี้มาทำเมนูนะครับพอดีมีกุ้งครับมีกุ้ง มีกุ้งพอดีจะทำยัดไส้กุ้งนะครับเดี๋ยวมาติดตามชมกันเลยนะครับท่านผู้ชม ยัดไส้กุ้งไก่เจียวนะครับโอเคเดี๋ยวมาคอยติดตามชมนะครับ พอดีครัวก็นะครับพังก็ทำทำไม่นะครับ นะครับ ครัวทำไม่อ่าลูกเคยทำไม่ให้มาอยู่ด้านล่างครับมาอยู่จุดนี้ก็ กับทำไม่ก็ครัวก็ช่วงนี้ก็เต็มนะครับเต็ม เดี๋ยวมา เข้าครัว อ่า ไก่ยัดใส่กุ้งโอเค ไก่ซ่องโลกกับไก่ซ่องโลกกุ้ง นี่กับกุ้ง กุ้งเสตัว ใส่กุ้งก่อนนะครับท่านผู้ชมใส่กุ้ง ทำกุ้งให้สุกก่อน ประมาณมาก ใส่กุ้งพอหมาดๆนะครับเดี๋ยวก็เราก็ได้ พอ หมาดๆนิดหน่อยนะครับ ปิดแก๊สก่อนนะครับ ปึ๊บ ปิดแก๊สก่อน คนเข้าไป เติมน้ำปลานะครับ ปลา ชิมดูครับ ใส่นิดนึง โอเค ก็ กุ้งนะครับที่กุ้งที่ ที่เราทอดที่เราผัดตะกี้ครับเราก็ใส่เข้าไป ครับ อืมนะครับ ได้หอมนะครับคุณผู้ชม ได้หอม จุดแก๊ส โอเค เติมน้ำมัน นิดหน่อยนะครับไม่ต้องเยอะ ใส่มันเลยครับนี่ใส่มันเดี๋ยวให้มันร้อนๆนะครับ เดี๋ยวร้อนๆให้มันร้อนนะครับให้มันร้อนนะครับ ให้มันร้อนเดี๋ยวเราก็ทอดไข่ นี่ครับไข่เราคนตะกี้นะครับนี่ ไข่ ก็กุ้งตะกี้ที่เราปัดนะครับที่เราปัดปัดกุ้งก่อนนะครับ น้ำมันครับก็ ใส่เลยนะครับ อ้อมครับอ้อมฟุ้งเลย ท่านผู้ชมเออ อ้อมเลยนะครับ หลายวันแล้วครับไม่ได้เข้าครัว ก็วันนี้เข้าครัวนะครับท่านผู้ชม เข้าครัวนะครับไข่ นี่ เองนะครับ ไข่ยัดใส่กุ้งนะครับโอ้โหสุดยอดเลยครับท่านผู้ชม นี่ครับ ไม่ได้เข้าครัวได้นานนะครับก็ออก นะครับ โอเคสุกเลยครับ อืมได้เลยนะครับ ได้แล้ว นะครับไก่ยัดใส่กุ้งนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วโอเค
ใช่ค่ะ
อืม อร่อย อืม มันเลย
ใส่ไม่ได้เลย